สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ ผมมีไอ้ตัวนี้ เพื่อนรู้ไหมคืออะไร อันนี้คือ ไตรโคเดอร์มาเชื้อราไตรโคเดอร์มาเพื่อนๆที่ผมไปร่วมเอ่อ ไปอบรมเนาะแล้วเขาให้เชื้อราไตรโคเดอร์มามานะทำมาจากข้าว อ่า ข้าวสวย ข้าวสวยนะ ปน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 แบบไม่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 นิ่มนะแต่แบบข้าวสวยแบบออกแข็งๆหน่อยหน่อยนะก็มาทำเชื้อราขยายเชื้อราไตรโคเดอร์มาเพื่อนๆนะ อันนี้ที่ผมมาจะผสม ผสมน้ำลงไปเพื่อนๆนะเดี๋ยวจะเป็นรด แปลงผักเพื่อให้เชื้อราตัวนี้ทำงานเพราะว่าเพื่อป้องกันรากเน่าโคนเน่าในส่วนของ เชื้อราที่จะเกิดขึ้นในหน้าฝนเพื่อนนะนี่นะมันจะเป็นสีเขียวอย่างนี้นี่ได้เจ็ดวันแล้วนะเพื่อนนะเดี๋ยวผมจะผสมกับน้ำเพื่อนนะที่กลับกล้องก่อนแล้วกันนะ เพื่อนๆเดี๋ยวผมจะผสมเข้าไปในถังนะเพื่อนๆนะ ผมจะไม่กรองนะผมก็จะเอาตักไปใช้เลย ก็เทไปหมดถุงนี้แหละ ในถุงก็ยังมีเชื้อราที่เขียวแล้วก็ผสมกับน้ำมาเลยเพื่อนๆนะ แช่เข้าไปเลย เขย่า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 เข้าไปเลยเพื่อนๆน้ำจะออกสีเขียวเพื่อนๆนะ นี่เพื่อนๆลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะผสมน้ำแล้วนะ แล้วก็คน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 นะนะเดี๋ยวผมก็จะไปลด ราดแปลงผักนะครับเพื่อนๆนะ วันนี้ก็จะลงในส่วนที่เป็น น้ำเต้านะ น้ำเต้ายาวนะก็จะไปลงแปลงอีกไอ้แปลงใหม่ที่ผมยังไม่ได้ลงนะเพื่อน โอเคเพื่อนถ้ายังไงก็แค่นี้ก่อนแล้วกันครับเพื่อนนะวิธีการ ใช้ไตรโคเดอร์มาลดแปลงผักนะเพื่อนนะก็ต้องใส่ผักบัวเราลดนี่แหละ ก็โอเคเลยเพื่อนเพื่อป้องกันรากเน่าโคนเน่าเพื่อนนะ โอเคเพื่อนแค่นี้ก่อนแล้วกันนะเพื่อนนะคลิปนี้นะสวัสดีครับ